สิบเอ็ด กลหวิวาทสูตรว่าด้วยการทะเลาะวิวาท พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยหกสิบเก้า การทะเลาะวิวาท ความคร่ำครวญ แปดร้อยหกสิบเก้า การทะเลาะ การวิวาท ความคร่ำครวญ ความเศร้าโศก ความตระหนี่ ความถือตัว ความดูหมิ่น และวาจาส่อเสียด มีมาจากไหน กิเลสเหล่านั้นมีมาจากไหน ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสบอกเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบ การทะเลาะการวิวาทความคล่ำครวญ ความเศร้าโศกความตระหนี่ความถือตัว ความดูหมิ่นและวาจาส่อเสียดมีมาจากสิ่งที่เป็นที่รัก การทะเลาะการวิวาทประกอบในความตระหนี่ มีมาจากสิ่งเป็นที่รัก เมื่อการวิวาทเกิดขึ้นแล้วก็มีวาจาส่อเสียดเกิดขึ้น พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สิ่งเป็นที่รักในโลกมีอะไรเป็นต้นเหตุ และชนเหล่าใดท่องเที่ยวไปในโลกเพราะความโลภ ความโลภของชนเหล่านั้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ ความหวังและความสำเร็จหวังใด จะมีแก่นรชนในภพหน้า ความหวังและความสำเร็จหวังนั้น มีอะไรเป็นต้นเหตุ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง สิ่งเป็นที่รักในโลกมีความพอใจเป็นต้นเหตุ และชนเหล่าใดท่องเที่ยวไปในโลกเพราะความโลภ ความโลภของชนเหล่านั้นมีความพอใจเป็นต้นเหตุ ความหวังและความสำเร็จหวังใด จะมีแก่นรชนในภพหน้า ความหวังและความสำเร็จหวังของนรชนนั้น มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ฉันทะในโลกนี้มีต้นเหตุมาจากไหน และความตัดสินใจมีมาจากไหน อันหนึ่ง ความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัยมีมาจากอะไร และธรรมเหล่าใดที่สมณะตรัสไว้แล้ว ธรรมเหล่านั้นมีมาจากอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่าน่าดีใจ น่าเสียใจ ฉันทะก็จะมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น ชนในโลกมองเห็นความเสื่อมและความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว ย่อมทำการตัดสินใจ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ธรรมแม้เหล่านี้คือความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จและความสงสัย ย่อมมีในเมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ บุคคลผู้มีสงสัยพึงศึกษาเพื่อทางแห่งญาณ และธรรมเหล่าใดที่พระสมณะทรงทราบแล้วตรัสไว้ ธรรมเหล่านั้นเมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ ก็มีมา พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ความดีใจและความเสียใจมีต้นเหตุมาจากไหน เมื่ออะไรไม่มี ความดีใจและความเสียใจเหล่านั้นจึงไม่มี ขอพระองค์จงตรัสบอกเรื่องความไม่มีและความมีว่า มีต้นเหตุมาจากสิ่งใดแก่ข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความดีใจและความเสียใจมีต้นเหตุมาจากผัสสะ เมื่อผัสสะไม่มี ความดีใจและความเสียใจเหล่านี้จึงไม่มี เราขอบอกเรื่องคือความไม่มีและความมีนี้ว่า มีต้นเหตุมาจากผัสสะแก่เธอ พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ผัสสะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน และความยึดถือมีมาจากไหน เมื่ออะไรไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี เมื่ออะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่ถูกต้อง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะอาศัยนามและรูปผัสสะจึงเกิดขึ้น ความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา เมื่อความปรารถนาไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราก็ไม่มี เมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยแปดสิบ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไร รูปจึงมี สุขและทุกข์จะไม่มีได้อย่างไร สุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความตั้งใจว่า จะรู้วิธีการนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บุคคลไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ปราศจากสัญญาก็มิใช่ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้ รูปจึงไม่มี เพราะส่วนแห่งธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้ามีต้นเหตุมาจากสัญญา พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ แปดร้อยแปดสิบสอง ข้าพระองค์ได้ทูลถามธรรมใดแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสตอบธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ขอทูลถามธรรมอื่นอีก ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้นด้วยเถิด สมณพราหมณ์บางพวกอ้างตนว่าเป็นบัณฑิตในโลกนี้ พากันกล่าวความหมดจดของยักษ์ ด้วยอรูปสมบัติเท่านั้นหรือหนอว่าเป็นธรรมอันเลิศ หรือว่าสมณพราหมณ์บางพวกกล่าวถึงความหมดจดอย่างอื่นว่าเยี่ยมกว่า อรูปสมาบัตินี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ แปดร้อยแปดสิบสาม สมณพราหมณ์บางพวกอ้างตนว่าเป็นบัณฑิตในโลกนี้ พากันกล่าวความหมดจดของยักษ์ ด้วยอรูปสมบัติเท่านั้นว่า เป็นธรรมอันเลิศ บรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้น สมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งก็อ้างตนว่า เป็นผู้ฉลาด พากันกล่าวความสงบในความไม่มีอะไรเหลือ แปดร้อยแปดสิบสี่ มุนีผู้มีปัญญาเครื่องพิจารณานั้น รู้จักสมณพราหมณ์ ผู้เป็นเจ้าลัทธิเหล่านี้ว่าเป็นผู้เข้าไปอาศัยทิฏฐิ และรู้จักทิฏฐิเป็นที่อาศัย นักปราชญ์นั้นรู้จักแล้ว ก็หลุดพ้นไม่ถึงการวิวาท ไม่กลับมาในภพน้อยภพใหญ่ กลหวาทสูตรที่สิบเอ็ดจบ